ในแต่ละประเทศนะฮะก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปทำให้ข้อห้ามต่างๆนั้นก็ต้องมีกฎของแต่ละประเทศนั้นๆอยู่ แล้วก็ทำให้แต่ละประเทศนั้นมีการแบนเกมต่างๆที่ต่างกัน นอกจากเหตุผลแบบปกติอย่างเช่นความรุนแรงอย่างซีรีส์ จี ที เอ ที่เอามันไปเผาทิ้งนั่นแหละฮะ หรือว่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองที่ทำให้เกม Football Manager ถูกแบนในจีน หรือว่าฉากสุดโหดใน Call of Duty Modern Warfare สอง ที่เป็นฉากสังหารหมู่ของประเทศรัสเซีย และวันนี้นะฮะพวกเรา G-Content เนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมไปชมนะฮะว่ามีเกมไหนบ้างที่โดนแบนในแต่ละประเทศด้วยเหตุผลแปลกๆและที่หลายๆคนฟังแล้วก็จะต้องงง แล้ววันนี้เราจะไปดูกันนะฮะว่ามีเกมอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะฮะก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะฮะเพื่อให้ช่องของพวกเราเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นต่อไป และพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆนั่นเองนะฮะเอาล่ะถ้าใครพร้อมแล้วนะฮะก็ไปลุยกันเลย โปเกมอน หลายๆคนอาจจะกำลังคิดว่าโปเกมอนเนี่ยนะเกมน่ารักฟรุ้งฟริ้งแบบนี้มาพร้อมกับเนื้อเรื่องชวนติดตามและก็น่าสนุกในการออกผจญภัยในโลกที่กว้างใหญ่ใครจะไปนึกไปฝันนะฮะว่ามันจะโดนแบนได้แน่นอนว่าประเทศอย่างซาอุดีอาระเบียเนี่ยแกก็ไม่ได้คิดแบบนั้นด้วยผลที่ว่าเกมนี้เนี่ยมาสนับสนุนขบวนการไซออนิสต์แล้วอะไรคือไซออนิสต์ไซออนิสต์เนี่ยก็คือกลุ่มขบวนการที่เป็นขบวนการที่นำชาวยิวหลังจากที่เยอรมันเนี่ยล้างบางในสงครามโลกครั้งที่สองมาตั้งรกรากเป็นประเทศอิสราเอลในปัจจุบัน ซึ่งรกรากนั้นก็คือดินแดนปาเลสไตน์ที่เป็นชาวอาหรับทำให้มันเกิดความขัดแย้งกันมานานหลายสิบปี ซึ่งทางประเทศซาอุดีอาระเบียนะฮะก็เป็นชาวอาหรับ จึงทำให้พวกเขานั้นอยู่ฝ่ายเดียวกับปาเลสไตน์นั่นเอง แต่ว่านะฮะมันมีโปเกมอนอยู่ภาคหนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่าโปเกมอน Trading Card Game คือถ้าเราสังเกตนะฮะเราจะเห็นสัญลักษณ์รูปดาวหกแฉกเนี่ยอยู่เต็มตัวการ์ดไปหมดเลย เหตุผลก็คือเนี่ยซาอุดีอาระเบียเนี่ยเขาต่อต้านพวกขบวนการไซออนิสต์อยู่แล้ว ซึ่งไซออนิสต์นะฮะมันจะมีสัญลักษณ์ดาวหกแฉกมาเป็นโลโก้ประจำขบวนการ และเกมโปเกมอนนะฮะก็ได้มีการสอดใส่สัญลักษณ์ดาวหกแฉกไปใน product ด้วย เรียกได้ว่าเป็นเหตุผลที่แปลกประหลาดสุดๆเลย อี เอ Sport เอ็ม เอ็ม เอ อี เอ Sport เอ็ม เอ็ม เอ เป็นเกมกีฬาต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ซึ่งในชีวิตจริงแล้วเนี่ยมันเป็นกีฬาที่มีความรุนแรงกว่ากีฬาต่อสู้อย่างอื่น เพราะว่ามันต้องใส่นวมแบบสี่ออน ซึ่งเกือบเป็นกีฬาต่อยกันจริง เจ็บจริง แล้วก็เลือดออกจริง แต่ความรุนแรงของเกมก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ประเทศเดนมาร์กเนี่ยแบนเกม แต่ว่าทาง อี เอ นะฮะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะถอดเกมนี้ออกจากการวางจำหน่ายในประเทศเดนมาร์กเอง หลังจากที่ตัวเกมนะฮะถูกตรวจสอบโดยรัฐบาลแล้วก็โดนสั่งบังคับว่าจะต้องเซ็นเซอร์โฆษณาเครื่องดื่มภายในเกม เพราะว่าเนี่ยมันเป็นการขัดกับกฎหมายของเดนมาร์กที่มีการควบคุม และแบนการวางจำหน่ายเครื่องดื่มให้พลังงานบางยี่ห้อ เพราะงั้นแล้วเกมอย่าง อี เอ Sport เอ็ม เอ็ม เอ นั้นที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ที่สนับสนุนให้ใช้เครื่องดื่มชูกำลัง มันก็เลยโดนแบนจากประเทศนี้ไป ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ฟังแล้วมันก็ประหลาดอยู่นะเนี่ย Mass Effect เกมไซไฟ อาร์ พี จี กึ่งบูนะฮะที่มีเนื้อเรื่องน่าติดตามเข้มข้นและสามารถเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆโหมด co-op ก็ทำออกมาได้ดีแน่นอนว่าตัวเกมนั้นถูกสร้างออกมาได้สนุกแต่ถึงตัวเกมจะสร้างออกมาได้ดีแค่ไหนหรือว่าสนุกแต่ว่า Mass Effect ก็โดนแบนในประเทศสิงคโปร์เหตุผลที่ว่าก็คือตัวเอกของเกมนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นเป็นผู้หญิงและมีความรักกับผู้หญิงด้วยกันได้ซึ่งประเทศสิงคโปร์นั้นไม่ได้เปิดกว้างเรื่องทางเพศสักเท่าไหร่ระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงที่เรารู้จักกันในชื่อของเลสเบี้ยนนั่นแหละฮะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตัวเกมนั้นถึงถูกแบนนั่นเองนะ Homefront เกมที่ว่าด้วยเรื่องราวของสงครามระหว่างสองฝ่ายก็คือเกาหลีเหนือและก็อเมริกาก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าเกาหลีเหนือนั้นเนี่ยก็ไม่ชอบให้คนอื่นมาพูดในเชิงลบของประเทศพวกเขาและในเกม Homefront เกาหลีเหนือก็เป็นประเทศที่ปกครองโดยใช้อำนาจเผด็จการและได้บุกทำสงครามกับอเมริกาแต่ที่มันบ้าบอกว่านั้นก็คือเกมนี้เนี่ยไม่ได้ถูกแบนโดยเกาหลีเหนือนะฮะเพราะว่าประเทศนั้นเขาไม่ให้ประชาชนเล่นเกมอยู่แล้วแต่การแบนเนี่ยมันกลับเป็นประเทศเกาหลีใต้แทนซะงั้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าแทนซะงั้นว่ากันว่าเกาหลีใต้นะครับอยากจะลดความเสี่ยงและก็ความตึงเครียดทำให้มีการแบนเกมนี้ในเกาหลีใต้ไปแล้วพี่แกจะเข้ามาเป็นกขคทำไมล่ะนั่น Fallout สาม หนึ่งในเกมภาคที่ดีที่สุดของซีรีส์เกมอย่าง Fallout ซึ่งตัวเกมนะครับจะเล่าถึงโลกหลังยุคล่มสลายแน่นอนนะฮะว่าถ้าเราดูไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีประเด็นหรือว่าการแบนอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ว่าที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะพวกเขาเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้นนะสิเพราะที่นั่นเนี่ยเขามีกฎหมายบังคับเกี่ยวกับเกมที่เข้มงวดมากเลยทีเดียวนั่นก็คือห้ามให้เกมถูกจัดเรทเกิน เอ็ม เอ สิบห้าบวกก็คือสำหรับอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปซึ่งเกมไหนที่ไม่ถูกตามข้อบังคับก็จะไม่ได้จัดอันดับแล้วก็อดขายไปซึ่งสารเสพติดหรือว่ายาในเกม Fallout สาม ที่คนเล่นรู้ๆกันอยู่นะฮะมีชื่อว่า Med X นั่นจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนมันใช้ชื่อว่ามอร์ฟีนนั่นเองและเพราะเหตุผลนี้นะฮะก็เลยทำให้ตัวยาเนี่ยถูกแก้ไขชื่อเพื่อให้ขายในเกมได้ต้องบอกเลยนะฮะว่าเหตุผลนี้เนี่ยมันอาจจะกระทบไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ Saints Row ไอ วี ถ้าใครที่เคยเล่นเกมนี้มานะฮะจะรู้ว่ามันบ้าบอและก็หลุดโลกมากแค่ไหนที่จะเล่าเรื่องราวของเอเลี่ยนที่มาบุกโลกทางเหล่าแก๊งเกรียนก็เลยออกมาปกป้องโลกอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเสียงเฮฮาด้วยอาวุธและก็มุกสุดแปลกประหลาดที่บางทีมันก็แปลกประหลาดจนเกินไปและประเทศอย่างออสเตรเลียอีกแล้วนะฮะก็แบนเกมนี้เนื่องจากเหตุผลที่ว่ามีอาวุธหนึ่งเนี่ยที่มีชื่อว่า Alien Anal Probe อาวุธสุดสกปรกนะฮะที่เราใช้เอาไปยัดตูดศัตรูในเกมซึ่งเหตุผลที่แบนมันก็คือมันเป็นอาวุธที่สนับสนุนการล่วงละเมิดทางเพศอืมใช่วะเอาจริงๆนะฮะแค่ถอดอาวุธออกมาเนี่ยมันก็ไม่โดนแบนแล้วนี่หว่า Tropico ห้า ถ้าผมไม่พูดถึงเกมนี้ก็คงไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะ ตัวเรานะครับจะได้รับบทเป็นผู้นำเผด็จการอยู่บนเกาะ ซึ่งภาคที่ห้าเนี่ยประเทศที่แบนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ใช่ฮะ บ้านเราเองนี่แหละ ด้วยเหตุผลนะฮะที่ว่ามันจะกระทบกับความสงบและความเรียบร้อยของประเทศ จากเหตุผลทางการเมืองทำให้ประเทศเรานั้นโด่งดังไปทั่วโลกในช่วงเวลาหนึ่งเลย และผู้พัฒนานะถึงกับผลิต ดี แอล ซี ใหม่ที่เราจะต้องแย่งนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยเข้ามาเที่ยวในเกาะของเราแทน เอากับเขาสิงานนี้ ก็เลยทำให้บ้านเรานะฮะแบนเกมนี้ไปโดยปริยายเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะกับเกมที่ถูกแบน ด้วยผลสุดแปลกๆนะครับนะ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะฮะแต่ละประเทศเขาก็มีเหตุผลของเขานั่นแหละที่แบนเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลดี หรือว่าเหตุผลที่ดูฟังแล้วมันขัดหูขัดตายังไงก็ไม่รู้นะฮะ แต่ถ้าถามผมความคิดส่วนตัวนะฮะก็แค่ตัดหรือว่าเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างไปมันก็น่าจะไม่มีประเด็นที่จะต้องแบนเกมนั้นไปแล้วใช่ไหมก็เอาเป็นว่าแต่ละประเทศเขาก็มีเหตุผลของเขานั่นแหละฮะ เราก็ทำใจยอมรับมันกันแล้วกันเนาะ